ไม่เอาไม่ช้า เอาจังหวะเร็ว Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you อ่าเลิกงามยามดีเป่าเค้กนะคะ
ครับ ฝนตก แล้วครับ
สวรรค์เบื้องบนนะคะพรมน้ำมนต์ขอให้ไม้เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดเงินให้ได้ทอง คิดทองให้ได้เงินนั่งยองๆได้ทองท่วมหัว
ช่วงนี้ขอเป็นเงินดิจิตอลได้ไหมครับคริปโตราคาดีเหลือเกิน
อบอุ่นไปด้วยรัก เออ โอเคครับอ่าแฟนคลับอวยพรพี่ไม้ได้นะคะ
ครับ
ไปไว้พรไหมคะเอาเป่าเลยไหมเป่าเลย
อ่าโอเค
เราลองทำยุคโควิดครับ
อ่า
อ่า ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
พี่มีช้อนด้วยนะเดี๋ยวนะ พี่ไปไปหาช้อนแป๊บนึงอ่ะถือก่อนถือก่อน
อ่า
อ่ะถือถ่ายรูปก่อนถือถ่ายระวังมันมันนั่น
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไม้กับเค้กเนาะ
ไอ้กันถ่ายรูปก่อน
จ้า
ขอถ่ายกับเค้กหน่อยนะครับ
อะไรนะ ยังอยู่ข้างในมีสองคนนี้ก็รับของคนนี้ก็รับ
โอ้หนึ่งสองสามอันนี้ถือมือเดียวได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า
ไปแล้วเหรอ
แล้วก็เอามืออย่างนี้นิดนึง โอเคครับ